กูเมื่อกี้โดน snipe ไปกูเขินเลยโอ้โหแม่งยิงเข้ากระบาดเอ้ย เซต <laughs> เซตละลายแล้วถัง นี่กูพกปืนยิงไอ้นี่มาเลยเนี่ยกูเพื่อมาทำลายรถเลยนะเนี่ย เอาไปดีไหมวะเนี่ย นอนทำไมล่ะ เอ้ยเข้าหัว รอบนอกไม่มี โหมันอยู่ในไซต์เต็มเลยว่ะ <laughs> ยิงตัวเด้งเลยมึง น่าจะมีแต่ขอยิงรอบนอกก่อน โอ้โห 3-4 ตัวยิงไม่โดนสักตัว รอแป๊บนึงไอ้น้องเดี๋ยวพี่ไปช่วย กูว่ามึงไปเกิดใหม่เหอะ <laughs> กูไม่ไหว